สวัสดีค่ะและยินดีเข้าสู่ช่องเอนนี่พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเอนนี่ต้องการจะเดินทางไป Ayutthaya ค่ะ แต่นี่ว่านี่จะไปเที่ยว Ayutthaya เพราะว่าเอนนี่ต้องการจะไปชมพระราชวังบางปะอินที่นั่นค่ะ ที่เอนนี่ทราบมา พระราชวังบางปะอินเนี่ยก็เป็น พระราชวังของที่เมืองไทยนะคะ ที่เก่าแก่ โหสร้างกันมาตั้ง หลายร้อยปีอะค่ะ สร้างมาในพ.ศ. 1632 นะคะ แล้วก็มี พระเจ้าอยู่หัวหลายรูปอะค่ะชอบไปพักกันที่นั่นแต่นี่ก็เลยคิดว่านี่จะไปชมบรรยากาศที่นั่นดู ว่าที่นั่นมีความสวยงามแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ ไปชมด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงที่ Ayutthaya กันแล้วค่ะ พระราชวังบางปะอิน เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่นี่มีความงดงามและเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เอนนี่จะพาทุกคนไปชมสถานที่นี่กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ พระราชวังบางปะอินเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยในช่วงฤดูร้อนสำหรับตัวอาคารต่างๆ ที่นี่จะผสมผสานกันระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตกอย่างลงตัว ที่นี่ไม่ได้มีแต่สถาปัตยกรรมที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีสวนที่กว้างใหญ่และเงียบสงบสามารถเดินเล่นและพักผ่อนใต้ร่มไม้ได้ ความเงียบสงบที่นี่ช่วยให้เราได้ผ่อนคลาย และรับพลังใหม่ๆ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการตกแต่งของตัวอาคาร ซึ่งผสมผสานวัสดุจากหลาย ๆ ที่ เช่นจีน อินเดีย และยุโรป ทั้งหมดนี้ทำให้ดูเหมือนกับการเดินทางข้ามเวลาในอดีตเลยค่ะ การที่มาพระราชวังบางปะอินทำให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมไทยได้มากขึ้น ความงดงามของที่นี่ไม่เพียงแต่จะสร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยว แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจและเชื่อมโยงกับอดีตของประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของแอนนี่พาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ